สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอล้านดวง 1959 อีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาในแรนดอมที่ว่าความคิดถึงที่เขามีกับคุณประมาณไหน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ <coughs> คุณกับเขาน่าจะมีปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะคะ ไม่เข้าใจกัน นะเขารู้สึกว่าคุณตัดเขา คุณไม่ยอมฟังเขา แม่หมอว่า <coughs> เขาบอกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเป็นคนเด็ดขาดมากๆเลย นะ อาจจะมีความต่างวัยกันนะคะ ต่างกันที่ความคิดนะคะ ต่างกันที่ทัศนคติ ต่างกันที่ประสบการณ์หลายๆอย่างก็ได้ นะคะ เขารู้สึกว่า <coughs> แม่หมอว่าเขารู้สึกว่าคุณใจร้อนนะคะ แล้วคุณก็ อยู่ๆคุณก็ตัดเขานะคะ แต่แม่หมอว่าคุณก็มีเหตุผลของคุณเนาะ ความรู้สึกเขามันยังมีก้อนเมฆอยู่นะคะ เขายังอยากเคลียร์ ไม่อยากให้คุณแบบรีบตัดสินใจที่จะตัดเขาก่อนอะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะผ่าน เรื่องราวอะไรมาหลายๆอย่างก็ได้นะคะ ผ่านการโดนหักหลังนะคะ ผ่านการโดนทำร้ายทางด้านจิตใจ นะคะ จนเป็นควีนดาบแล้วนะคะ มีเหตุผล นะ แล้วก็มีเซนส์ด้วยนะคะ เข้าใจนะคะ คนที่เข้ามาหวังอะไรจากคุณอะไรประมาณเนี้ยคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะคะ มีกำแพงนะคะ มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเอง นะ แต่เป็นคนอ่อนไหวนะคะ เป็นคนที่ภายนอกนะคะ เป็นคนที่นิ่งๆนะคะ ด้วยคุณมีประสบการณ์นั่นแหละนะคะ คุณสามารถที่จะมีเซนส์สัมผัสอะนะ คุณรู้ว่า คนนี้เป็นยังไง คือมีประสบการณ์สูงอะผ่านมาทุกรูปแบบแล้วนะคะ คุณเก่งนะคะ คุณก็จะมีกำแพงก่อนนะ แต่ถ้าใครผ่านด่านคุณไปได้นะคะ ผ่านด่านทางด้าน จิตใจคุณไปได้นะคะ ถ้าคุณไว้วางใจนะคะ คุณจะเป็นคนใจดีมากๆนะคะ friendly สุดๆเลยนะคะ เป็นผู้ให้นะ ภายนอกจะมีกำแพงนะคะ แต่ภายในใจคุณอ่อนไหวที่สุดเลยนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะคะ พร้อมตัดนะ แต่คุณก็เป็นคนที่มีเหตุผลนั่นแหละนะ รู้ว่าใครจะเข้ามายังไงนะคะ เป็นคนที่รับฟังนะคะ ถ้าคนที่คุณพูดหรือคนที่คุณ ตัดสินใจออกความเห็นไปแล้วนะคะ ถ้าเขาไม่รับฟังนะคะ คุณก็พร้อมที่จะถอยก็ได้นะคะ เก่งมากๆนะ แต่ว่าคุณกับเขาน่าจะตัดกันเงียบใส่กันก็ได้นะคะ มีกำแพงใส่กันอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ด้วยมีก้อนเมฆนะคะ แม่หมอว่าคุณก็ยังรอเขามาเคลียร์อยู่นะคะ ยังรอเขามาเคลียร์ ยังรอเขามาพูดคุยอยู่นะ เห็นไหมอันนี้เป็นนกนะคะ คุณมีอิสระทางความคิดนะคะ เก่งนะ เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงมากๆเลยนะคะ แต่เป็นคนที่ <coughs> เป็นคนที่เผด็จการหน่อยๆอยู่นะนะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดไง คุณรู้ว่า คือคุณ คือผ่านอะไรจนเป็นควีนดาบแล้ว แม่หมอว่าก็ไม่ใช่มีอายุน้อยๆแล้วนะคะ บางคนมีอายุที่มากระดับหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ ก็เลยรู้ว่า อะไรมันเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้ว่าคนที่เข้ามาต้องการอะไรก็ได้นะคะ คุณเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ค่อยที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะ เป็นคนที่สแกนคนสุดๆนะคะ ประสบการณ์คุณเคยโดนทำร้ายนะคะ เคยมีคนทำให้คุณเสียใจนะคะ คุณเคยใจอ่อนนะ คุณเป็นคนที่อ่อนไหวนะคะ เคยแบบทุ่มเทให้กับความรักนะคะ เคยทุ่มเทให้กับผู้คนมาก่อนนะคะ เวลารักใครก็ทุ่มนะคะ แต่เวลารักก็รักสุดๆนะคะ แต่เวลาตัดก็คือสามารถที่จะตัดได้แบบเด็ดขาดมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆนะ ก่อนที่จะเก่งขนาดนี้นะคะ คุณผ่านการ โดนทำร้ายมาทุกรูปแบบแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ถ้าคนที่จะเข้ามานะคะ คุณก็เลยมีความระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ มีความ เด็ดขาดเป็นพิเศษ มีความกลัวเป็นพิเศษนะคะ เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่มีเพื่อนน้อยนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยคบใครง่ายๆนะคะ เป็นคนที่เก่งนั่นแหละนะ แต่ถ้าใครที่คุณคบแสดงว่าคนคนนั้นเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าไว้ใจได้มากที่สุดเลยนะคะ ความคิดถึงที่เขามีกับคุณประมาณไหนคะ โอ้โห เห็นไหม อันนี้ควีนดาบ อันนี้หนึ่งถ้วย เห็นไหม เขาอยากที่จะง้อคุณนะคะ อยากที่จะมาเจอนะคะ อยากจะบอกความรู้สึกนะคะ ถ้าเขายังไม่เคยบอกความรู้สึกนะ เขาอยากที่จะขอโทษ อยากจะง้อนะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัย รักออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มคบเริ่มเจอก็ได้ บางคนเป็นคนไกลนะคะ หรือมีความแตกต่างกันทางด้านฐานะมากๆเลยนะคะ ทำงานที่อยู่ใน แหล่งที่มีความเจริญนะคะ หรือว่าเขาอยู่ในที่ที่มีความเจริญนะคะ อยู่ในประเทศที่เป็นเกาะ อยู่ในประเทศที่มีความเจริญนะคะ ดูดีนะคะ เป็นอยู่ในประเทศที่แบบดูรวยหน่อยก็ได้นะคะ <laughs> ถ้าไม่ได้เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็อยู่ในพื้นที่ที่แบบติดน้ำติดทะเลอยู่ในตึกที่ดูหรูๆอยู่ในสถานที่ที่แบบ คนเมืองอยู่ก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีพร้อมนะคะ เป็นคนที่สามารถที่จะ คือเขาสามารถที่จะทำอะไรเป็นเงินเป็นทองอะนะคะเขาเก่งเนาะมีประสบการณ์เห็นไหมเขายื่นถ้วยให้คุณอะนะคะ แสดงว่าเป็นคนที่ขี้อายนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกนะ เป็นคนที่ไม่กล้านะ เป็นคนที่เห็นไหมเขากลัวคุณไม่รับเขาก็ได้ อันนี้เห็นไหมควีนดาบ อันนี้หนึ่งถ้วยอะนะคะ แสดงว่าอยากจะง้อนะคะ กลัวคุณปฏิเสธ นะคะ อยากขอความรัก อยากขอโทษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ อาจจะเป็นรักออนไลน์ รักทางไกลก็ได้นะ หรือเป็นคนที่ขี้อายสุดๆนะ คนคนนี้นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยแม่หมอว่านะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ คุณจะยิ้มได้นะ คุณจะมีความสุขเนาะ เห็นไหม เนี่ยบางคนจะได้พบรักนะคะ ได้เริ่มต้นความรักนะคะ หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ของรัก ได้ของใหม่ที่ถูกใจนะคะ เห็นไหมกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ บางคนซื้อรถใหม่ บางคนขึ้นบ้านใหม่นะคะ หรือบางคนซื้ออะไรใหม่ๆเนาะที่รู้สึกว่า มันมีความสุขต่อใจนะคะ หรือคุณจะได้รับ ข้อความบอกรักบอกคิดถึงนะคะ จากเขา คือเขาอยากขอโทษคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ แสดงว่าขี้อายนะไม่กล้า โอ้ไพ่ใบนี้กระเด็นออกมาอีกแล้วนะคะ เห็นไหมคนคนนี้น่าจะเป็นคนไกลนะคะ เป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเป็นมิตรเนาะ อยากจะบอกเขาเรียกอะไรอยากจะเจอคุณนะคะ เห็นไหมอยากจะนัดคุณไปเดทไปดริงก์ก็ได้นะคะ อยากมีสิ่งดีๆมามอบให้คุณก็ได้นะคะ สองถ้วย แสดงว่าอยากเจอนะคะ อยากบอกความรู้สึกนะคะ อยากให้คุณหันหน้ามาคุยกับเขาดีๆนะ มันมีความสุขมากนะคะ ที่ได้คุยกับคุณ คนคนนี้น่าจะเป็นคนทางไกลนะคะ หรือมีคนที่แบบอยากเข้ามาจีบนะคะ อยากเข้ามาง้อ แม่หมอว่าถ้าใครที่ทะเลาะกันเนาะ เขาก็อยากเข้ามาง้อคุณมากๆเลย หรือว่าเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาง้อขอคืนดีก็ได้นะคะ คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ต้องเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์กรุ้มกริ่มนะ แต่งตัวดีคนคนนี้นะคะ ดูดีอ่ะ ใครๆก็ชอบเขานะคะ แต่ภายนอกเขาจะดูไม่ค่อยหวานนะ แต่ว่าภายในใจเขาอ่ะเขาเป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่เซนซิทีฟนะ แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะคะ แต่อันนี้หนึ่งถ้วย อันนี้ Knight of Cup นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์สุดๆเลยนะคะ เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณก็อยากจะเจอเขาเหมือนกันนะคะ อยากที่จะให้เขาเข้ามาเคลียร์ อยากที่จะให้เขาเข้ามาพูดเหมือนกัน นะ แต่ว่าเขากลัวไง คุณกับเขาอาจจะมีปัญหา มีประเด็นกัน มีประเด็นตัดขาดกัน มีประเด็นทะเลาะกันก็ได้นะคะ หรือคุณไม่ให้เขาเข้าใกล้ หรือคุณมีกำแพงนะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันบล็อกกันก็ได้ มันห่างกันนะคะ คุณเงียบนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเงียบอะนะ แสดงว่าความคิดถึงที่เขามีต่อคุณอะโอ้มันเยอะเลยอะนะ อยากเจอแสดงว่าคุณเป็นคนที่ถูกใจนะ คุณเป็นคนที่เขาคุยแล้วมันคลิกที่สุดนะคะ มันมีความสุขที่สุดเลย นะ เห็นไหม เป็นรักต่างวัยนะคะ ต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ มีความแตกต่างกันนะคะ ทั้งด้านความเป็นอยู่นะ เป็นหัวหน้างาน เป็นครู เป็นอาจารย์ก็ได้นะคะ เป็นต่างชาติก็ได้นะ หรือทำงานอะไรที่มีลูกน้องบริวารนะคะ อยู่ในจุดที่ทุกคนให้การยอมรับนะคะ เห็นไหม แต่เขาเป็นคนจิตใจดีนะ เป็นคนที่มีความประนีประนอมนะ เป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นอะไรประมาณนี้ นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยนะ เขาอยากที่จะทำให้มันถูกต้องนะคะ แม่มองว่าถ้าเป็นคนโสดเนาะ คือถ้าเขาโสดนะคะ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันมากกว่าหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้เห็นไหม เขาก็ไม่อยากทำให้คุณผิดหวังเสียใจนะคะ อยากที่จะแต่งงานทำให้มันถูกต้องตามประเพณีก็ได้นะคะ หรือคุณกับเขานะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากที่จะทะเลาะนะคะ อยากจะจับมือ อยากจะปรองดอง ประนีประนอมกันนะ คุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ อยากให้คุณใจเย็นๆก็ได้นะคะ เห็นไหมบางทีอะนะ คุณตัดสินใจเร็วด่วนแล้วก็ ตัดชึบเลยอะไรประมาณนี้นะคะ เขายังไม่ทันตั้งตัวเลยนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ มันยังมีใจให้คุณอยู่เลย มันยังชอบคุณอยู่เลย เห็นไหม อยากจะเจอนะคะ อยากจะพูดคุยเนาะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะ อยากจะประนีประนอมนะคะ อยากจะขอโทษก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษา หรือใครๆก็เข้าหาเขาก็ได้นะคะ เขาเป็นคนที่ใจดีนะคะ ถ้าเรื่องอะไรที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วยนะคะ เป็นรักต่างวัยกับคุณก็ได้นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะ หรือเขาเป็นคนที่ดูใจเย็นนะคะ ดูสุขุมรอบคอบนะคะ มีความประนีประนอมสูงนะ มีประสบการณ์สูงนั่นแหละนะคะ ผู้คนให้การยอมรับนะคะ เขาดูเป็นแบบอย่างนะคะ ในองค์กรดูเป็นแบบอย่างในสังคมนะคะ เป็นคนที่ไม่กล้าที่จะทำอะไรที่มันออกนอกลู่นอกทางนะคะ เขาอาจจะกลัวเรียกอะไรอะเสียชื่อเสียงอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างมีความสัมพันธ์ที่มันผิดประเพณีก็ได้นะ เห็นไหมมันมีสามอะนะคะ มันต้องประนีประนอม มันต้อง ตกลงเจรจาพูดคุยกันก็ได้นะคะ คนคนนี้เนาะ อยากจะให้คุณเข้าใจเขานะคะ เขาไม่สามารถที่จะแสดงออกได้มากอะไรประมาณนี้ เขาอยู่ในจุดที่ ผู้คนให้การยอมรับนะคะ ภายนอกเขาดูน่าเชื่อถืออะไรประมาณเนี้ยนะคะ เห็นไหม แต่ว่าคนคนนี้เขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันถูกใจนะ มันอยากบอกรักนะคะ อยาก support อยากดูแลอะไรประมาณเนี้ยนะ แต่ว่าเขาก็กลัวภาพลักษณ์เสียหายนะคะ คนคนนี้เนาะ ไม่กล้าแสดงออกมากได้แต่นิ่งนะคะ อยากขอโทษคุณก็ได้ มันมีแต่ไพ่อยากประนีประนอม อยากขอโทษ อยากคืนดีอะนะ เห็นไหม เนี่ยมีแต่ถ้วยเลย แสดงว่าคนคนนี้นะคะ ทั้งคุณและเขานะคะ ต่างมีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะ มีบางอย่างที่เก็บไว้ในใจนะคะ ไม่กล้าที่จะบอก ไม่กล้าที่จะเปิดเผยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ลับๆก็ได้นะคะ หรือคนคนนี้นะคะ คือเขาคิดมากในความสัมพันธ์นะ คุณก็ไม่รู้ว่าเขาจะเข้ามาในรูปแบบไหน เขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะเข้ามาในรูปแบบไหน คือต่างคนต่างกลัวในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ต่างคนต่างมีตัวเลือกนะ คุณก็ดูมีตัวเลือก เขาก็ดูมีตัวเลือกนะคะ มีเสน่ห์ทั้งคู่นะ 7 8 9 โอ้โห เป็นคนที่ดูมีพร้อมนะคะ บางคนแต่งงานแล้วนะคะ บางคนผ่านความรักมาทุกรูปแบบนะคะ มีลูกน้องบริวารนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ ใจดีมากๆนะคะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ชอบดื่ม ชอบ drink ชอบกินก็ได้นะคะ ส่วนมากคนจะเข้าหานะคะ ต้องการความรักนะคะ ต้องการสิ่งดีๆจากเขาอะไรประมาณนี้นะคะ มีคนรายล้อมอะไรประมาณนี้ อยู่เฉยๆคนก็เข้าหานะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์มากๆ รวมทั้งคุณด้วยนะ คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนไม่โหยหาน่ะนะ เป็นคนที่เข้าใจนะคะ เป็นคนที่เข้าใจความคิดนะคะ เป็นคนที่เข้าใจ บุคคลน่ะ เป็นคนที่เข้าใจโลกอ่ะนะ <coughs> แต่เวลาเป็นคนที่รักใครรักจริงมากๆนะข้อเสียของคุณก็คือ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ เป็นคนที่ทุ่มเทสุดๆเลยนะคะ เวลาผิดหวังเสียใจก็แบบสุดๆอะไรประมาณนี้รักก็รักสุดๆนะคะ แต่มีกำแพงนะ ถ้าใครผ่านเข้าไปได้ก็คือสุดแล้วนะคะ เป็นคนที่ คุณให้ความไว้วางใจสุดๆนะคะ ถ้ามีการหักหลังคุณก็จะตัดเลยนะคะ เป็นคนที่เก่งนั่นแหละ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เห็นไหม เป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความคิดเป็นของตัวเองนั่นแหละนะ มีเสน่ห์สุดๆนะคะ เป็นคนที่ผู้คนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนที่ มีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ก็ได้เห็นไหม7ถ้วยนะคะ ใครๆก็ชื่นชอบนะคะ มีคนชื่นชอบ มีคนชื่นชมเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมมีคนเข้ามาหลากหลายรูปแบบนะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ไม่ได้ที่จะเปิดใจ เขาก็เหมือนกันนะ เห็นไหม Hierophant อ่ะ เขาก็ไม่ได้จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะ เขาดูสุขุม เขาดูนิ่งๆนะคะ เขาดูเหมือนแบบว่า แบบคนเข้าหาเยอะนะคะ แต่ว่าเขาก็มองคนเหมือนกันเห็นไหมพอเขามาได้พูดคุยกับคุณเขารู้สึกว่าคุณก็ คือคุณก็ไม่ได้ยอมเขาทั้งหมดนะคะ เหมือนที่ใครๆก็แบบ บอกรักบอกคิดถึงเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณไม่พอใจคุณก็เงียบคุณก็ตัดจากเขาอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เขาคิดมากเห็นไหม ทะเลาะกันจริงๆด้วยคุณสองคนเนี่ย